สาเหตุที่ผงมัทฉะชงแล้วเกาะตัวกันเป็นก้อนเพราะอะไรคลิปนี้มีคำตอบไปฟังกันเลย ก่อนอื่นมาเข้าใจกันก่อนว่าผงมัทฉะคืออะไร ผงมัทฉะก็คือการเอาใบชามาบดให้ละเอียด เพราะฉะนั้นถ้าเราชงกับน้ำเปล่าทิ้งไว้สักพักเราจะสังเกตได้ว่ามันจะเป็นตะกอนตกอยู่ที่ก้นแก้ว ถ้าเราจะทำให้ตะกอนของมัทฉะลดน้อยลง เราต้องเอามากรองก่อนหนึ่งครั้ง และถ้าเราไม่อยากให้มีตะกอนเลย เราจะต้องนำมาตีก่อน ด้วยการใช้ไม้ตีแบบของญี่ปุ่น หรือไม้ตีฟองนมก็ได้ แต่ไม่ว่าเราจะกรองหรือเราจะไม่กรอง ประโยชน์ของมัทฉะก็ยังมีอยู่คงเดิม อย่างแรกมัทฉะช่วยลดการสะสมไขมันในตับ เพราะในมัทฉะมีสาร อี จี ซี จี สารตัวนี้เป็นตัวการในการลดไขมันสะสมในตับ รวมถึงยังต้านการอักเสบของร่างกาย ซึ่งสารตัวนี้จะพบมากในชาเขียวมากกว่าชาชนิดอื่นๆ และไม่ใช่แค่ไขมันในตับเท่านั้น มัทฉะยังช่วยลดไขมันในส่วนต่างๆของร่างกายอีกด้วย และนอกเหนือจากไขมัน มัทฉะยังมีประโยชน์อีกมากมาย ไม่ว่าจะลดการเกิดเบาหวานประเภทที่สอง ช่วยต้านอนุมูลอิสระ และยังเพิ่มการทำงานของสมอง และที่สำคัญ มัทฉะยังสามารถเอามาทำเมนูได้หลากหลาย ชงได้ทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นและน้ำอุณหภูมิปกติเพราะมัทฉะตัวนี้เราไม่ผสมแป้งและน้ำตาลเลย สนใจมัทฉะเกรดพรีเมียม กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย